ทำนิ่มดีใช้ก็ทำติดใจอ่ะแบบเนี้ย
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้
โอ้
มาถึงแล้วครับนี่เดี๋ยวจัดเลย ขับโดยจารโอ๋ครับโอ้ control นิ่มมากครับคันนี้ เหมือนรถใหม่เลยครับ ไม่รู้ว่าเสร็จตินทำ modify ตรงไหนครับแต่ว่ารู้สึกว่าขับนิ่มมากอู้ ช่วงล่างโคตรแรงอ่ะ กลัวป่ะ
ไม่ ขับไม่เป็น
อ๋อขับไม่เป็น <laughs>
สั่งโทรแล้วใครมาสั่ง
อ๋อ
แม่อะไรวะ
เอา
ขาตกอ่ะ
จบแล้วกูยัง
เดี๋ยวสับ control นะครับ เอา จารโอบอกขับ control โคมันสูงไม่เป็นครับถ้าเป็นโกบี โอ้มีที่สับ control เลยครับนี่ ยาวเลยครับ เดี๋ยวให้จารโอไปขึ้นเตเลยครับเดี๋ยวเราจะไปแบบด่วนๆเลย ก็ที่จริงผมติดงานนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่าผมต้อง มาครับเพราะว่าเสียตินขอมาครับจัดให้ครับ
ทำแบบเบาหยองเลย
นี่ จารโอลองให้ดูครับเบามากครับ อ๋อไปทางนี้เลยครับนี่ ไปแล้ว เครื่องก็ดีครับ เสียงเครื่องก็นิ่ม ก็ถือว่าสมราคาครับ ไม่ถูกไม่แพง ถือว่าเอาไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับ SK 120 Mark III คันนี้ครับ เดี๋ยวเราตามไปติดๆเลยครับ
เอียงเนี่ย มันคือเอียง
เหยียบเบรก เบรกนะ เดินขึ้นเลย เดินขึ้นเลย เอา ให้จารโอ๋เดินขึ้นเลยครับ ขึ้นแบบสบายสบายครับ <laughs> ขึ้นแบบง่ายๆครับ <laughs> โอ้ลูกพี่สั่งใหญ่เลยครับ <laughs> นี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับ เดินขึ้นแบบโหดๆไปเลยครับนี่ จารโอ๋แกกลัวครับ นี่ เดี๋ยวครับ เออ ขวาหน่อยสิ พอ เอออีกนิดนึง นิด พอ เอา มา นี่ครับเจียมๆเลยครับ ก็ทางของท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลอยแล้วนั่นน่ะ
<laughs>
อีกเดียว
แค่นี้แหละเดี๋ยวมันลงเดี๋ยวมันลงเอง
ยกอีกหน่อยยกอีกหน่อย ยก
แจ๋ว
พวก200ขึ้นไม่เสียหมดหรอก
ไม่เป็นไรเลยเหรอ ครับก็ขึ้นอย่างนี้ แต่มันต้องขึ้นตรงๆเดี๋ยวเรา
ไปเลยเกียร์ ไปวะ
ไปแบบนิ่มๆ ไปแบบนิ่มๆ ต้องล็อก หน่อยเดียวเอง โอ้เจ้ายักษ์มา
ครับก็ไปดันขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สบายสบายครับเนี่ย โซ่ใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการรัดโซ่ก็ออกเดินทางเลยครับเดี๋ยวเราชม ตอนส่งถึงลูกค้าครับเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ